สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบฟ้านะคะ แล้วก็พี่กี้นะคะที่คิงคองบิ๊กคาร์สมุทรสาครนะคะ
ครับ
ติดกับแมคโครสมุทรสาครนะคะ วันนี้นะคะมาพบฟ้ากับพี่กี้ก็อย่างเช่นเคยนะคะนะคะ จะมา ใน ตัวนี้เลยนะคะ ลูกค้าจะเป็น Toyota Revo นะคะ สองจุดสี่ อี นะคะ กับราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าผ่อนเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่หมื่นต้นๆเท่านั้นนะคะ ลูกค้ากับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนกันไปเลยนะคะ ลูกค้าอ่า
คันนี้เป็น Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ อี นะครับ เป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับผม คันนี้สำหรับใครที่กำลังหารถกระบะไปใช้งานอยากขับสบาย นี่เลยครับคันนี้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้
ใช่ค่ะ
บรรทุกของได้ขับสบาย ไม่ว่าจะในเมืองหรือเดินทางไกลสบายๆครับผมคันนี้
ใช่ค่ะ
อ่า
ตัวนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าเป็นสี่ประตูเลยนะคะ เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ ที่กำลังมองหารถกระบะเป็นเกียร์ออโต้เลยนะคะ ลูกค้า อ่า
ขับง่ายนะครับ ได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ
ใช่ค่ะ
ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ดีนะครับ สามีไม่ว่างขับ คุณผู้หญิงก็ขับไปใช้งานได้นะครับ
ได้
มาดูที่ด้านหน้านะครับผมข้างหน้านะครับ ไฟเป็น หลอดไฮโดรเจนอยู่นะครับผมตรงนี้และแล้วก็มีเป็นโคมดาวเอ้ยเป็นโคมเงานะครับเขียนว่าไฮลักซ์อยู่ตรงนี้นะ อ่าลงมาข้างล่างก็จะมีตัดหมอกคู่หน้านะครับผม แล้วก็มีเส้นโครเมียมสวยๆกันไปเลยตรงนี้ กระจังหน้าก็จะมีเงาแล้วก็ตัดดำนะครับโลโก้หน้าเป็นโลโก้โตโยต้า สวยงามหน้าดุๆกันเลยในโฉมนี้ปีสิบแปดนะครับผม
สีรถนะครับ
สีรถนะคะ เป็นรถสีเทานะคะลูกค้า
อ่า
อ่าใช่ค่ะ
สวยๆนะครับ
สีเทาเลยนะ ไม่มีร่องรอยหลุดอะไรเลยนะคะ ลูกค้า
มาต่อที่ข้างล่างนะครับผมเป็นล้อ ที อี สามเจ็ดนะครับออฟศูนย์ หยอดแดงนะครับตรงนี้เป็นเลเป็นงานเลเซอร์นะครับสวยๆมากตรงนี้มาพร้อมกับยางสองหกห้า หกสิบ นะครับผมขอบสิบแปดยางปีใหม่ๆกันเลยปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับใช้งานอีกยาวๆเลยครับตรงนี้ อ่าเอาไปไม่ต้องไปเปลี่ยนให้เสียเวลาเลยนะครับ ทางร้านเราจัดให้นะครับมองข้างเป็นกระจกโครเมียมเงาๆเลยนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับตรงนี้อ่า คันนี้เป็นรถตัวสูงก็จะมีบันไดมาให้นะครับไว้ขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบาย มือจับก็เป็นโครเมียมนะครับเพิ่มความหรูหรา ทั้งสี่บานนะครับเป็นโครเมียม
พร้อมกับสติ๊กเกอร์ท้ายนะครับ P Runner นะ เป็นตัวสูงนะครับ ก็จะแปะสติ๊กเกอร์แบบนี้นะครับท้ายนะครับนี่ไฟท้ายนะ อันนี้เป็นตัว E นะครับแต่ว่าไฟก็ยังเป็นลักษณะแบบนี้อยู่
นะครับ ปั๊มหลอด
ไหนเอ่ยนะครับมืดนิดนึงนะด้านหลัง นะครับ
บันไดหลังก็มีนะครับผมบันไดท้ายเป็นโครเมียม
กันชนท้าย
แล้วก็เป็นสีดำนะครับ ตรงนี้ ไฟเบรกมีสามจุดนะครับ มีจุดตรงกระบะตรงกลางอีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อความมองเห็นได้อย่าง ชัดเจน มือจับก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกัน ไฮลักซ์ ที่
เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะครับ
ครับ
ในส่วนของรถคันนี้นะบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับสำหรับรถปี สองพันสิบแปด นะครับ Revo คันนี้ข้อติไม่มีเลยแหละนะฮะ
ตัวสูงก็จะมีที่จับให้ขึ้นลง สะดวกสบายนะครับผม
ในส่วนของภายใน นะครับ หลังคาเป็นสีเทาอ่อนๆแบบนี้นะครับ
ครับ
ในส่วนของเบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้านะครับ
ผ้า
สวยๆนิ่มๆกันเลยนะครับ
ครับ
ผิวสัมผัสดีมากนะดูนะครับ การใช้งานเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีรอยยุบ
ครับยังไม่ย้วยเลยปีกโค้งปีกข้างอ่า
ครับ เก็บงานใดๆไม่มีเลยนะครับ เดิมโรงงานนะครับ สวยมากๆนะครับ
ครับ
ไปดูในส่วนของ พวงมาลัยและหน้าปัดเรือนไมล์กันบ้างนะครับ
ขออนุญาตสตาร์ทรถให้ชมนะครับ กับรถคันนี้นะครับรถปีสิบแปดนะครับรถวิ่งเพียง สามหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด กิโลเท่านั้นเองนะครับผมอ่าคันนี้ มาต่อที่พวงมาลัยพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับ เย็บด้วยหนังมีพร้อมได้นะครับผมตรงนี้อ่ามาต่อที่ชุดวิทยุนะครับวิทยุก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับอ่าเล่น เอฟ เอ็ม ได้ ยู เอส บี ประมาณนี้นะครับโทรเข้าโทรออกรับสายได้ในตัวนะครับสามารถมาลิงก์กันตรงนี้ได้นะครับผมที่พวงมาลัย ตรงนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับจะมีโหมด Eco แล้วก็โหมด Power ให้นะครับ สำหรับท่านใดที่ชอบความประหยัดหรือความรวดเร็วนะครับผมตรงนี้อ่าตรงนี้ถัดมาก็จะมีแก้ว ที่วางแก้วน้ำให้สองจุดนะครับตรงนี้แล้วก็มี ตัวจ่ายไฟสิบสองโวลต์ให้สองจุดทั้งผู้โดยสารและคนขับนะครับผม
ในส่วนของ ชุดคู่มือเอกสารนะครับนะมีคู่มือรถนะครับ
มีครบครับ
นะแล้วก็สมุด Good Warranty นะครับ โตโยต้าก็รับประกันให้นะครับสามปี
ประกันนะครับผม
หนึ่งแสนกิโลเมตรนะครับแล้วก็เอกสารอื่นเพิ่มเติมนะครับเช่นถุงลมนิรภัยนะครับระบบ เอ บี เอส แล้วก็คันนี้นะครับมีการเข้าศูนย์นะครับตรวจสภาพไว้นะนี่นะฮะตอน สี่หมื่นห้าพัน กว่ากิโลนะครับนะนี่นะฮะดู ตามเอกสารนี้เลยนะครับก็ถึงคิวกำหนดถัดไปลูกค้าก็ไปเข้าศูนย์โตโยต้าต่อได้เลยนะครับนะสบายๆนะครับคันนี้นะประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะครับนะ อ่ะทีนี้เราไปดูในส่วนอื่นกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องนะครับ เอาไว้เก็บของเพิ่มเติมได้นะครับ นิดๆหน่อยๆนะฮะตัวนี้ทำความเย็นไม่ได้นะครับ ต้องเป็นรุ่นที่สูงกว่านี้นะครับ ก็จะมีไอเย็นออกมานะครับ เก็บน้ำแช่น้ำได้นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับแดชบอร์ดด้านบนนะสวยๆนะครับ
ครับ
ตัวสูงก็จะมีมือจับมาให้นะนะครับ
ใช่
ทางด้าน
เสา
เสา เอ นะครับ ด้านบนนะ เผื่อไปลุยป่าลุยเขานะครับก็สะดวกสบายนะครับ
ขึ้นลงสะดวกสบาย
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเบาะด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ ไปดูกันนะครับ ในส่วนของเบาะด้านหลังนะครับนี่เลยนะฮะพื้นที่
ใช่ค่ะ
บอกเลยว่ากว้างเนาะนั่งสบายใช่ไหมครับ
กว้างมาก ใช่ค่ะสบายมาก
เนาะก็
พื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยเบาะก็เป็นใช่ค่ะ
นุ่มๆนะครับลักษณะก็จะแบบ ลาดเอียงนิดนึงนะครับ
ใช่ค่ะแต่พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะลูกค้าแบบนั่งแบบหลายๆคนอ่ะไม่อึดอัดแน่นอนค่ะ
อ่านะฮะนะครับช่องหัวเข่าเนี่ยยังเหลืออีกเยอะเลยนะ
ส่วนของเบาะหลัง
ใช่
เกี่ยว
นี่
ตัวนี้ก็จะไว้ใช่
เกี่ยวถุงแกงเกี่ยวถุงน้ำอัดลมได้อะไรได้นะครับมีทั้งสองฝั่ง
นี่ค่ะมีทั้งหมดสอง
ตรงนี้เก็บของได้นะสบายมีไฟเพดานให้อีกหนึ่งจุด
อืม
ครับ
นะครับ
ใช่
ผม
ด้านหลังมีตะขอให้อีกนะแขวนเสื้อผ้าได้นะครับ
ใช่
ในส่วนของคนนั่งที่ห้านะครับผมถ้าไม่มีคนนั่งแล้วก็มาวางเป็นพักแขนได้วางแก้วน้ำขวดน้ำได้ตรงนี้อ่าเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางนะครับผม
สบายมากค่ะ
สะดวกสบายกันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะสี่ประตูนะครับใหญ่ๆกว้างๆนะ
ครับผม ข้างหลังก็จะมีมือจับเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่จะมีมือจับตรงนี้
นะครับ
ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะลูกค้า
ด้านบนก็มีนะจะจับสองมือก็ได้นะตาม
ใช่
ใช่
สะดวกนะครับ
เผื่อคนแก่ลุกลุกนั่ง
นะจะจับสองที่นะ
ไปจับแบบนี้ก็ได้นะคะลูกค้าอย่างนี้ก็ได้
อ่านี่นะฮะเลือกเอานะครับหรือว่าคนมีอายุนะปีนบันไดเนี่ยไม่
ใช่
ใช่
สะดวกนะครับ
ก็จับตรงนี้
ก็จับตัวนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะ
ใช่
ก็สะดวกดีนะครับสำหรับรถกระบะนะสี่ประตูคันนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องฝากระโปรงกันบ้างนะครับ ว่าเจ้ารถคันนี้นะครับเป็นยังไงนะครับสำหรับบริเวณด้านหน้านะฮะ อ่ะเราไปดูกันต่อนะครับสำหรับในส่วน ของห้องเครื่องนะครับ
เครื่อง นี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับผม แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับนี่
ว่าโอเคเลยนะครับเครื่องยนต์ระดับกลางๆนะครับ สองพันสี่ร้อย
ครับผม
ซีซี นะอัตรากินน้ำมันก็อยู่ที่แบบในเกณฑ์ที่รับได้นะครับไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะครับ กับกำลังที่เขาให้มาเนี่ยผมว่าเดินทางสะดวกสบายนะ ไปทำบุญทำบุญไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับขึ้นป่าขึ้นเขานะสี่ประตูตัวสูงเนี่ยลุยไปได้ทุกที่อยู่แล้วนะครับ นอกจากว่าคุณไป ลำบากจริงๆอ่ะที่ไม่ใช่ทางนะครับอันนั้นก็ต้องเป็นโฟร์วิวนะครับนะก็ต้องเลือกตามความเหมาะสมสำหรับการใช้งานนะครับ ในส่วนของตัวห้องเครื่องเนี่ยสวยมากๆนะครับนี่
เดิมๆทุกอย่าง
เดิมทุกจุดนะครับจากโรงงานนะจุด mark เม็ดอาร์คนะครับนี่ตัว อาร์ นะให้เห็นชัดๆเลยนะครับ คันหน้าเดิมๆสวยๆนะครับ น็อตไม่มีการถอดแกะขยับใดๆนะครับ
จุดของเหลวยังไม่
ปากกาแต้มสีเนี่ยนะครับ
เดิม
ชัดๆสวยๆครบๆนะครับ
มา แบบนี้
จากโรงงานนะครับนะไม่ได้มีการ ระบายเองแต่อย่างใดนะครับเราไม่มีสีนะครับไม่ใช่นะฮะ เราไม่ทำนะครับ นี่นะฮะ อ่ะนี่นะครับฝากระโปรงนะสวยๆนะครับน็อตไม่เคยมีการถอดแกะขยับนะครับ
แผ่นเพจยังอยู่ครบ
แผ่นเพจมปนะครับอยู่เรียบร้อยนะครับ แผ่นกันความร้อนนะสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีขาดหลุดลุ่ยใดๆนะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะสวยๆกันเลย
ไฟสวยไม่รูด
อ่ะ อ่านี่นะครับสวยๆนะครับแล้วก็คันนี้นะครับเราก็มีการตรวจสภาพแล้วนะครับจากบริษัท Full Inspection นะครับเป็นบริษัทตรวจสภาพรถนะครับนะมือสองนะครับชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นนะมี ผลใบเซอร์ให้ดูนะครับการันตีเลยว่ารถคันนี้ ได้มาตรฐานนะครับได้ห้าดาวไปเลยนะครับห้าดาวที่ไม่ใช่ไก่นะครับแต่ว่าเป็นรถนะฮะคันนี้
ครับผม
นะครับอ่ะไปดูกันต่อนะครับสำหรับตัวรถนะครับในเรื่องของราคาค่างวดการออกเงื่อนไขการออกรถนะครับนะเป็นยังไงนะให้น้องๆพูดกันต่อนะครับ
ค่ะ สำหรับราคาคันนี้นะคะกับ Toyota Revo นะคะลูกค้า สองจุดสี่ อี นะคะกับปี สองพันสิบแปด นะคะราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะลูกค้าผ่อนเริ่มต้นเนี่ยหมื่นต้นๆเท่านั้นค่ะกับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนกันไปเลยค่ะลูกค้าอ่าลูกค้าท่านใดที่มีอาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการหรือพนักงานบริษัทนะคะ ก่อสร้างหรือว่าจะเป็นเอ่อ
ขาย
ใช่ค่ะค้าขายแล้วก็เกษตรกรนะคะก็สามารถออกรถกับเราได้ค่ะลูกค้าขอแค่เพียงลูกค้ามีเอกสารค่ะมีหน้างานมีหนังสือรับรองเงินเดือนหรือเอกสารเกี่ยวกับงานนะคะก็สามารถออกรถกับเราได้ค่ะลูกค้า
อาชีพชัดเจนตรวจสอบได้คุณเป็น เจ้าของจริงทำงานจริงนะครับออกได้แน่นอน
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับ ติดขัดเรื่องปัญหาเครดิตนะครับเข้ามาคุยกันได้นะเรายินดีช่วยเหลือแนะนำให้
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คำปรึกษานะครับ
ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถกระบะเกียร์ออโต้สี่ประตูนะคะ
ครับผม
สามารถติดต่อสอบถามฟ้านะคะเบอร์โทรนะคะศูนย์เก้าสองนะคะเจ็ดห้าแปดเก้าแปดสองหกค่ะ
ครับเบอร์กี้นะครับศูนย์หกห้าหนึ่งหกสองสี่หกห้าเก้านะครับสอบถามได้นะครับผม
ค่ะหรือว่าลูกค้าท่านใดอยากจะมาดูรถตัวจริงนะคะมาที่ คิงคองบิ๊กคาร์ สมุทรสาครได้เลยนะคะเปิดทุกวันนะคะเก้าโมงถึงหกโมงเย็นเลยนะคะลูกค้ามี รถให้เลือกมากมายเลยนะคะจะมีทั้ง Toyota รี Toyota Revo แล้วก็ Isuzu นะคะลูกค้าหรือว่าจะเป็นตัวนู้นเลยนะคะเป็น Toyota เหมือนกันนะเป็นสีจะเป็นสีขาวสี่ประตูนะคะลูกค้าตัวนู้นเลยนะอ่า ค่ะ ค่ะลูกค้าท่านใดเนี่ยไม่ชอบเกียร์ออโต้เราก็มีเกียร์ธรรมดา ให้นะคะ มีให้เลือกมากมายเลยนะคะ
ครับผม
ลูกค้า
อยากได้แบบไหนคุยกันนะครับนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
มีอีกสองสาขานะครับรถรวมกว่า
ใช่ค่ะ
สองร้อย คันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีบริการจัดซื้อจัดหานะครับ
ใช่ครับผม
อยากได้สีไหนราคาประมาณเท่าไหร่นะฮะเฮียเรามีทีมงานจัดหารถนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
มั่นใจได้เลยนะครับ ว่าได้รถสวยที่มีคุณภาพแน่นอนนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า จะมาไลฟ์สดเป็นรถอะไรกันนั้นก็
ครับผม
คอยดูคอยติดตามไปด้วยนะครับ แล้วก็
ค่ะ
ฝากช่วยกันนะครับ กด
ไลค์ให้ด้วย
ติดตาม ในช่อง YouTube ให้หน่อยนะครับตอนนี้ก็
ครับผม
ค่ะ
จะครบแล้ว
สี่พัน ผู้ติดตามแล้วนะครับนะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ขอปีนี้อยากได้สัก หนึ่งหมื่น คนนะ ไม่รู้เป็นไปได้หรือเปล่านะครับ
ครับ
นะก็ช่วยๆกันหน่อยนะครับนะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกการรับชมกดไลค์กดแชร์นะครับ ไว้พบกันใหม่ครับ
ใช่
โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย